อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ซีเกม 2021 ไทยจะไม่ชนเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่ม คณะกรรมการโอลิมปิกเวียดนาม ผู้จัดมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 และสมาคมฟุตบอลเวียดนาม จะทำการจับสลากแบ่งสายสำหรับฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง และฟุตซอลในวันที่ 6 เมษายนนี้ โดยฟุตบอลชายศึกฮานอยเกม 2021 จะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 6 ถึง 22 พฤษภาคมนี้ ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 10 ชาติ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ทีม จะนำทีมแชมป์กลุ่ม A และ B และรองแชมป์ทั้ง 2 กลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นลำดับถัดไป ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าเวียดนามและไทยจะอยู่ในโถ1 ซึ่งเวียดนามเจ้าภาพถูกวางอยู่ในกลุ่ม A ส่วนไทยถูกวางอยู่ในกลุ่ม B ขณะที่ชาติอื่นๆที่เหลือจะถูกแบ่งตามลำดับโถดังต่อไปนี้ โถที่ 1 เวียดนามเจ้าภาพกลุ่ม A ไทยกลุ่ม B โถที่ 2 อินโดนีเซีย มาเลเซีย โถที่ 3 เมียนมา กัมพูชา โถที่ 4 ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และโถที่ 5 สปป.ลาว และติมอร์เลสเต สำหรับไทยและเวียดนาม อดีตเคยอยู่กลุ่มเดียวกันในศึกซีเกมทั้งหมด 3 ครั้ง คือปี 2015 2017 และ 2019 แบ่งเป็นไทยชนะ 3-1 ในปี 2015 ไทยชนะ 3-0 ในปี 2017 ล่าสุดไทยเสมอ 2-2 ในปี 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งปีนั้นไทยตกรอบแรก สองแข้งลีกนอก สิทธิโชคและชาญณรงค์สมทบทีมชาติไทย U23 เรียบร้อยแล้ว สิทธิโชคภาโสและชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เพื่อเตรียมลุยศึกดูไบคัพ 2022 เรียบร้อย สำหรับสิทธิโชคภาโสนั้นเดินทางมาจากญี่ปุ่น หลังปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับ FC ริวกิวใน J League 2 ส่วนชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเดินทางมาจากสเปน หลังไปค้าแข้งอยู่กับอูนิโอนอาดาเบ้ในศึกเซกุนดาเบสเปน ต่อจากนี้ทั้งคู่จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด และเมื่อทราบผลก็จะทำการฝึกซ้อมทันทีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลดูไบคัพ สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ 23 มีนาคม ไทยพบกาตาร์ เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย 26 มีนาคม ไทยพบจีน เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ส่วนแมตช์ที่ 3 จะเป็นการจัดอันดับจาก 2 เกมแรกเพื่อหาทีมแชมป์และอันดับอื่นๆต่อไป โดยในกรณีที่มีคะแนนเท่ากัน จะตัดสินกันด้วยผลต่างประตูได้เสีย คะแนนแฟร์เพลย์ หากยังเท่ากันอีกจะมีการจับสลาก ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 29 มีนา โดยในเกมที่ 3 หากจบลงด้วยการเสมอ จะตัดสินกันที่การดวลจุดโทษทันที AIS Play ยิงสดช้างศึกชุดใหญ่และชุด U23 ศึก FIFA Day ดูไบคัพ ดูฟรีที่ AIS Play เฉพาะลูกค้า AIS AIS ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยมากที่สุดบน AIS Play ล่าสุดเตรียมยิงสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน 23 ปี เตรียมลงสนามนัดอุ่นเครื่องรับแข้งทั้งรายการ FIFA Day และดูไบคัพให้ชมกันอย่างจุใจ รวมทั้งหมด 5 แมตช์ดูฟรีทุกเครือข่าย ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโนโพลกิ้ง มีโปรแกรมฟาดแข้งในศึก FIFA Day 2 นัด เตรียมพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก โดยช้างศึกจะอุ่นเครื่องนัดแรกในวันที่ 24 มีนา พบกับทีมชาติเนปาล อันดับที่ 167 ใน FIFA Ranking ณ สนามชลบุรีสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกา และนัดที่ 2 27 มีนาพบกับทีมชาติซูรินัม อันดับที่ 140 ใน FIFA Ranking ณ สนาม BG Stadium เวลา 19 นาฬิกา สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีคิวทำศึกใหญ่ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 8-14 มิถุนายนนี้ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยรายการดังกล่าว ช้างศึกอยู่ในกลุ่ม 4 ร่วมกับอุซเบกิสถานเจ้าภาพ มาลดีฟและศรีลังกา ขณะที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่มีวรวุฒิศรีมะคะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ถูกรับเชิญให้เข้าร่วมประลองฝีเท้าในรายการพิเศษ ดูไบ U23 International Cup 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยทีมชุด U23 ของไทยจะลงฟาดแข้งกันทั้งหมด 3 นัด นัดแรก 23 มีนา ดวลกับทีมชาติกาตาร์ นัดที่ 2 26 มีนา ดวลกับทีมชาติจีน และนัดจัดอันดับวันที่ 29 มีนาคม งานนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นและเดือดสุดๆ แฟนบอลทั่วประเทศห้ามพลาด ร่วมรับชมพร้อมส่งกำลังใจให้กับช้างศึกทั้ง 2 ชุดได้ฟรี ผ่านทาง AIS Play ทุกช่องทาง ทั้งบนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน AIS Play ลาลิก้าเจลีกรอเกอร์ กวงไห่สอบเปลี่ยนใจ อนาคตของเหงียนกวงไห่แนวรุกทีมชาติเวียดนามยังไม่ชัดเจนว่าจะลงเอยเช่นไร หลังหมดสัญญากับฮานอย FC ในวันที่ 12 เมษายนนี้ โดยมีรายงานจากสื่อในเวียดนามระบุว่า ดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากสโมสรในยุโรปและเอเชีย รวมกระทั่งอเมริกา รวมไปถึงสโมสรในไทยลีกด้วย อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานว่ามีสโมสรไหน ยื่นข้อเสนอให้กับกวงไห่พิจารณาสำหรับการย้ายทีมในฐานะฟรีเอเย่นต์เวลานี้ ล่าสุดมีรายงานจากสื่อเวียดนามว่า กวงไห่ที่เติบโตมาจากนักเตะเยาวชนของฮานอย FC อาจตัดสินใจกลับไปคุยสัญญากับสโมสรที่เคยปลุกปั้นมาอีกครั้ง ทั้งนี้มีการระบุว่าสัญญาที่คุยกับฮานอย FC จะมีระยะเวลา 3 ปี พร้อมเงื่อนไขต้องปล่อยยืมตัวทันที หากมีสโมสรในต่างแดนยื่นข้อเสนอมา วิลเลียม ไวเดอร์โซ กองกลางลูกครึ่งไทยสวีเดน เปิดเผยว่ายังต้องใช้เวลาปรับตัวเพื่อพัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีกว่านี้ หลังเพิ่งช่วยทีมเปิดบ้านแซงชนะนครราชสีมามาสด้า FC 3-2 ในศึกลีโวไทยลีกนัดที่ 26 วันที่ 20 มีนาที่ผ่านมา ดาวรุ่งวัย 20 ปีได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก จากฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดที่มีส่วนร่วมทั้ง 3 ประตู ช่วยให้สิงห์เจ้าท่าพลิกสถานการณ์ตามหลังคู่แข่ง 0-2 กลับมาชนะ 3-2 โดยมีสถิติดวลจังหวะ 1-1 กับคู่แข่งถึง 12 ครั้งมากที่สุดในทีม และแท็กเกิลชนะ 2 ครั้งมากที่สุดในทีมเช่นกัน วิลเลียมกล่าวถึงเกมวันนั้นว่า ไม่นะผมไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษ แต่ผมเห็นใบหน้าจากบรรดาผู้คนในสนาม และภาษากายของพวกเราที่ไม่ยอมแพ้ และเราก็แสดงเห็นในสนาม ผมรู้สึกดีมากที่คว้า 3 แต้มให้ทีม ผมรู้สึกโล่งมาก แน่นอนว่าการตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วกลับมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้ อดีตนักเตะเยาวชนฮัมมาบี้เพิ่งย้ายมาอยู่กับสิงห์เจ้าท่าในช่วงเลก 2 ก่อนใช้เวลาปรับตัวไม่นาน สอดแทรกขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีม อย่างไรก็ตามวิลเลียมเผยว่านี่ยังไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขา นี่ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของผม ผมคิดว่ายังสามารถให้อะไรกับทีมได้มากกว่านี้ เพราะผมยังไม่ฟิตสมบูรณ์ 100% ผมเพิ่งเดินทางมาหลังจบฤดูกาลที่สวีเดน และมาเล่นให้ไทยโดยตรงแทบจะทันที ดังนั้นผมต้องใช้เวลาปรับตัว เพื่อให้สามารถเล่นได้ดียิ่งขึ้น และผมสามารถบอกได้เลยว่าผมถนัดการเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ นอกจากนี้วิลเลียมยังกล่าวถึงโอกาสติดทีมชาติไทย U23 เป็นครั้งแรกในศึกดูไบคัพว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกเรียกติดทีมชาติชุด U23 และได้เป็นตัวแทนของประเทศ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกเรียกตัวเร็วขนาดนี้ แต่ผมก็พร้อมเสมอสำหรับสิ่งนี้ เป้าหมายของผมคือการชนะทุกเกมที่ลงเล่น และเพื่อพัฒนาตัวเองในฐานะนักฟุตบอลด้วย สุดท้ายผมอยากจะบอกว่า ขอบคุณมากสำหรับแฟนบอลของการท่าเรือ และแฟนบอลชาวไทยที่ให้การสนับสนุน และให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่น ผมยืนยันได้เลยว่าทุกเกมที่ผมลงเล่น ผมเต็มที่เกินร้อยแน่นอน วิลเลียมกล่าวปิดท้าย